ทะลุมิติมาเป็นตัวประกอบในนิยายตอนที่สามสิบห้า อัคคีกับอาร์มกำลังกลุ้มใจเมื่ออีไลเข้าไปในห้อง ห้องที่คุมขังเอเชียอยู่ และอยู่ในนั้นเป็นนาสองนาน มันเงียบผิดปกติ หรือว่าอีไลจะสังหารเอเชียไปแล้ว อีไลเก่งพอที่จะสามารถฆ่าคนด้วยมือเปล่า ด้วยฝีมืออย่างเอเชียไม่มีทางรับมือ อีไลได้แน่นอน และในตอนนั้นทั้งอาร์มทั้งอัคคีร้อนใจ จึงคิดจะพังประตูเข้าไป แต่ประตูเจ้ากรรมนั้นก็เปิดซะก่อน อีไลเดินออกมา พร้อมกับเอเชียที่เดินตามหลัง แถมยังส่งยิ้มให้กับเขาด้วย อีไลให้เอเชียตามเขาไป สองคนนั่นกำลังไปในห้องของ โจที่รักษาตัวอยู่ ซึ่งในตอนนี้ อาร์มเองเพิ่งจะรู้ว่าเอเชียแท้จริงแล้วเป็นหมอทหาร แต่อัคคีรู้ตั้งแต่แรก ได้อมยิ้ม เรื่องนี้ไม่คิดว่าอีไลจะเห็นด้วยกับเขา จึงให้เอเชียรักษาโจ เพราะตอนที่เข้าไปนั้น อีไลดูท่าทางจะไม่ยอมง่ายๆ ทีนี้เขาก็ไม่กังวลใจเรื่องอีไลจะทำร้ายเอเชียแล้ว รู้สึกดีขึ้นมา ทำไมอัคคีนายถึงไม่บอกฉันเนี่ย ว่าหมอนี่เป็นหมอ อาร์มพูดด้วยความหงุดหงิด เพราะตอนนั้นเขาร้อนใจ และอัคคีก็มีทีท่าเหมือนกับเขาเลย บอกสักนิดก็ไม่มี ที่แท้ก็รู้กัน ฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่า ว่าอีไลจะเห็นด้วย ยอมให้เอเชียรักษาโจ้ หมอนั่นเดินท่าทางขึงขังมาแบบเนี้ย ฉันก็คิดว่า จะมาทำร้ายเอเชียอีกอะ พอกันเลยทั้งสองคนน่ะ ใจยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ อาร์ม นายกับเอเชีย ไหนๆก็มีอะไรกันแล้วอ่ะ นายก็ ช่วยรักเอเชียหน่อยเถอะ ไม่งั้นเอเชียคงไม่ยอมนายขนาดนี้ รู้ไหมครั้งแรกที่ลักลอบเข้ามาที่นี่ เอเชียเจอฉันก่อนก่อนที่จะไปห้องนาย หา นี่ที่เขารู้ว่าห้องฉันอยู่ไหน ก็เพราะนายเหรอคี อืม แต่เรื่องเนี้ย อีไลไม่รู้นะ แต่ตอนนี้รู้แน่ หมอนั่นหันมามองละ อีไลเหลือบมองพร้อมกับส่ายหน้า พอกันทั้งคู่ แต่ตอนเนี้ย เอเชียยืนยิ้มยิ้ม ถึงหน้าตาจะบวมปูด แต่เขาก็ฉลาดพอที่จะรักษาตนเอง เพราะมีอุปกรณ์ ทำแผลอยู่ในห้องนั้นอยู่แล้ว ซึ่งอาร์มไปวางทิ้งเอาไว้ และในตอนเนี้ย เอเชียก็ไม่ต่างอะไรจากแขกคนหนึ่งของอีไล นั่งร่วมทานอาหารด้วยกัน โดยไม่ถูกกักขัง แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมให้เอเชียออกไปจากบ้านหลังนี้ ซึ่งเอเชียก็ไม่คิดจะไปอยู่แล้ว กินเยอะๆนะ นายไม่ต้องมาตักให้ฉันเลย นายกินของนายไปเถอะ อามพูดเหมือนเวียงๆไม่พอใจ อาจเป็นเพราะว่ารู้ที่หลังก็ได้ว่าเอเชียเพียกกินเป็นหมอ มีหน้าละรูปร่างถึงได้บอบบางนัก แต่เห็นบางๆอย่างนี้เหอะ แรงเยอะสมมัติเลย แกก็กินไปเถอะน่า เอเชียอุตส่าห์ตักให้ หานี่แกก็เห็นดีเห็นงามด้วยเหรออีไล ก็เอเชียเขาช่วยโจ้ไว้มีทางรักษาโจ้ให้หายเร็วที่สุด เพียงแต่ว่าฉันต้องให้เอเชีย ไปหายามาให้ ยาที่ดีที่สุด พูดอะไรอีไลเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน กินเยอะๆนะเอเชีย ขอบคุณอีไลที่ไว้ใจผม ในฐานะผมเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นใครผมก็จะช่วยทั้งนั้น อีไลคุยกับเอเชียอยู่นานคุยกันตามลำพัง อามเองก็หงุดหงิด ไม่รู้ว่าสองคนนั่นคุยอะไรกันบ้าง จนกระทั่งเอเชีย กลับไปที่ห้อง ส่วนอัคคีเองก็ถูกไล่กลับห้องเหมือนกัน อีไลเรียกเขาไปคุยซึ่งเขาก็อยากรู้ว่าเพื่อนคุยอะไรกับเอเชียบ้าง แกว่าอะไรนะหมอนั่นจะไปจากที่นี่ ใช่แกตกใจอะไรวะ ฉันก็ให้เอเชียไปหายามาให้กับเรา ส่งยามาให้แล้วพวกเราจะไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เพื่อไม่ให้ใครรู้ อย่างน้อยๆฉันก็ยังไม่ไว้ใจเอเชีย แต่แกก็ให้เขาไปหายาแล้วเขายอมไปเหรอ ยอมสิ เขาเต็มใจช่วยเรา แต่อย่างว่านั่นแหละ ฉันยังไม่ไว้ใจ เราเลยต้องย้ายที่อยู่ใหม่ ฉันเห็นด้วยกับแก ทันทีที่เขาไปหาทันทีนี่หมายความว่า ใช่ ตอนนี้แหละหมายความว่ายังไงก็หมอนั่นพึ่ง เข้าห้องไปเมื่อกี้ ฉันก็แค่มอบเงินจำนวนหนึ่งให้เขาเพื่อนำยามาให้กับเรา อะไรนะ หมายความว่ายังไง เอเชียจะไปจากที่นี่ตอนนี้เลย หา ไปตอนนี้ใช่ อามเดินออกมาจากห้องพร้อมกับอีไลเห็นอัคคีกำลังยืนส่งเพื่อนเอเชียกลับไปพร้อมกับรถของเขาที่ตอนนั้นอามขโมยมาและขับมันมาที่นี่เขาไปแล้วโดยที่ไม่บอกลาอามสักคำ แต่ก็ช่างเถอะหมอนั่นไปก็ดีแล้วเราจะได้ ไม่ต้องกลุ้มใจอีก เราเตรียมย้ายบ้านกันเลย ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอแล้วเรื่องยาที่แกจะให้เอเชียส่งมาล่ะ ฉันมีทางติดต่อกับเอเชียอยู่แล้วฉันคุยกันเรียบร้อยส่วนแกไม่ต้องห่วงตอนนี้เราต้องรีบย้ายไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด อัคคี ฮะมานี่ อีไลดึงมือของอัคคีเพื่อเตรียมตัวไปจากที่นี่พวกเขาต้องเก็บข้าวของที่จำเป็นเท่านั้น อีไลไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดตอนนี้ถึงแม้เขาจะไว้ใจเอเชียในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ทั้งหมดอยู่ดี ในที่สุด พวกเขาก็ได้มาอยู่สถานที่ใหม่ ซึ่งที่นี้ก็น่าจะปลอดภัยและรัดกุมมากกว่าเดิม ไม่ได้อยู่ที่ย่านชุมชนสามารถรู้ว่าใครเข้าใครออกและไม่ให้ผิดพลาดเหมือนตอนเอเชียลักลอบเข้ามา ไอ้อามเป็นอะไรเนี่ยซึมเลยแก เปล่าซะหน่อยฉันซึมที่ไหนก็แค่ไม่มีอะไรทำหนุกๆอ่ะ เนี่ยก็มีแต่พวกเรา โจ้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่ เอเชียส่งยามาให้แล้ว แล้วแกล่ะคิดถึงหมอนั่นหรือเปล่า จะคิดถึงทำไม ไม่คิดถึงเลย จริงอ่ะ แล้ว หมอนั่นติดต่อกันยังไง ฉันก็แค่ให้คนไปเอายาที่เขา หาให้ใครไป ถามทำไมหรือว่าแกอยากไป เออเปล่า ก็ไอ้สงไงลูกน้องของฉัน แต่ว่าสงไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็ใช่น่ะสิ สงเป็นคนเดียวที่ทางการไม่รู้จักและไม่เคยเห็นหน้ามันมาก่อน เพราะมันไม่ได้อยู่ใกล้ตัวฉัน เอ้ย ก็ดีแล้ว แกรู้จักรอบคอบ ถ้าไม่ได้แก ไอ้เตยไก่โจ้ลูกน้องฉันก็คงแย่ ดีไม่ดีถ้าไม่ตายก็พิการ รู้แล้วก็ดี แต่ว่าหมอนี่มันก็ใช้ได้นะอาม ใช้ได้อะไร ก็ยาที่มันส่งมาให้เราน่ะสิเป็นยาชั้นดีจริงๆหมอของเราก็รับรอง หมอนี่มันใช้ได้นะเว้ย ท่าทางมันจะชอบแกจริงๆ แล้วแก คิดยังไงกับเขาอะ คิดอะไรไม่คิดอะไรเลย อืมก็ดีแล้วล่ะ เพราะแกคงไม่เหมาะกับเขาหรอก แกเป็นโจร เอเชียเป็นหมอ แถมยังเป็นทหารของทางการอีก คงไม่เหมาะกันจริงๆแกน่ะว่าแต่ฉันเถอะแล้วเรื่องของแกกับอัคคีล่ะ อัคคีน่ะเหรอโอ้ยสบาย รายนั้นน่ะฉันพูดคำเดียวฮะ นี่อัคคีเชื่อฟังแกขนาดนั้นเลยเหรอวะ เท่าที่รู้มาเนี่ยแกบังคับเขาตลอดเลย เปล่าฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นคือฉันพูดคำเดียวนอกนั้นอัคคีพูดหมดเลยว่ะ ตอนเนี้ย พูดอะไรไม่เคยทันเลยต้องยอมตลอด แต่สิ่งที่ฉันยอมไม่ได้ก็คือให้เมียกลับไปบ้านนี่แหละ แต่อีกหน่อยก็คงจะให้เขากลับไปพบกับคนที่บ้านมั่ง ไม่งั้น ฉันเองก็สงสารเมียว่ะ เออรู้จักสงสารอัคคีบ้าง แกนี่มันใจดำชะมัดเลย ได้แต่ห้ามนู่นห้ามนี้เขาอย่างเดียวนะ ถ้าเป็นแกจะรู้สึกไง ฉันก็ไม่ยอมมาสิ อีไลหัวเราะ แต่แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปปล่อยให้เพื่อนนั่งซึมเหมือนเดิม อัคคีอมยิ้มเมื่อเห็นอีไลเข้ามา อืมที่อย่างเงี้ยยิ้มได้สักทีนะ ก็ฉันขอบใจที่นายปล่อยเพื่อนฉันไปนี่ แต่หมอนั่นน่ะ จะไม่ยอมไปนะสิ ที่ยอมไปเนี่ย เพราะเอายา มาให้โจ้กับเตยถึงได้ยอมช่วยและยอมไป มันชอบไม่อามจริงๆฉันว่า แล้วไงเล่า ชอบจริงแต่เอเชียก็มาอยู่กับอาร์มไม่ได้ ส่วนอาร์มไม่ต้องพูดถึงก็อยู่กับเอเชียไม่ได้แน่นอน ถูกท่านผู้นำจับแน่ๆ เหมือนฉันใช่ไหม มันเหมือนกันที่ไหนเล่า นายไม่ใช่โจรซะหน่อย แค่เป็นกลุ่มคนที่ ไม่สนับสนุนทางการก็เท่านั้น เรียกว่าต่อต้านดีกว่า อัคคี หืม ถ้าฉันยอมให้กลับบ้าน อัคคีจะกลับมาหาฉันไหม ไม่รู้สิ เออ ให้ได้อย่างนี้สิ ถ้าตอบอย่างเนี้ย จะให้กลับดีไหมนะ นี่นายจะให้ฉันกลับเหรอ ถ้าอยากกลับ ฉันก็จะให้ไป ถึงแม้ว่าฉันจะไม่อยากทำ แต่ว่าบางครั้งฉันก็ อดสงสารไม่ได้อะ เห็นอัคคีร้องไห้บ่อยๆ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันนะ นายเนี่ย ขอบใจนะ อัคคีจุ๊บปากอีไลเบาๆ นี่มันเป็นครั้งแรกที่อีไล รู้สึกดีและดีมากๆ จูบครั้งหนึ่งจากอัคคี แต่ได้ระดมจูบหลายๆครั้งจากอีไล อัคคีต้องผลักเขาออก ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย จูบคืนไง อย่างนี้เขาไม่เรียกจูบคืนแล้วมั้ง ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขั้นจูบฉันก่อนอ่ะ ก็ดีใจสิ ฉันคิดถึงพ่อกับแม่นี่ ถ้าอยากไปเมื่อไหร่ ก็ไปได้เลย แต่ถ้าไม่กลับมาแล้วก็ ฉันจะไปรับกลับเอง ต่อให้ฉันจะโดนจับก็ตาม แหม ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะรอนายไปรับกลับแล้วกัน ได้สิ ได้เสมอ อีไลอมยิ้ม อย่างน้อยๆอัคคี ก็ยอมกลับกับเขา ถึงแม้ว่าเขาต้องไปด้วยตัวเองก็ตาม นายไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ ฉันรู้แล้วว่านายรักฉัน ฉันก็ ก็อะไร ฉันก็ รักนาย จริงเหรอ อืม แล้ว ถ้ารักขนาดนี้ ไม่ต้องกลับแล้วบ้านอ่ะ ไม่ได้สิ ฉันก็ต้องกลับบ้าน นายอนุญาตแล้วนี่ แต่ฉันรับปากนาย ว่าฉันจะไม่ทิ้งนายเด็ดขาด เพราะว่า เพราะว่าอะไร ก็ฉันรักนายไปแล้วอ่ะ จะทิ้งได้ยังไง ฉันก็ขาดนายไม่ได้เหมือนกัน อีไลดีใจจนพูดไม่ถูก เขาลุกขึ้นแล้วก็โดดโลดเต้นไปรอบห้อง อัคคีเองไม่เคยเห็นทีท่าแบบนี้ของอีไลมาก่อน หมอนี่ทำเหมือนเด็ก บางครั้งที่บุคลิกมันไม่ให้เลย เขาเป็นคนที่ดุแล้วก็เงียบขรึมซะด้วยซ้ำ พอได้ละมั้ง เดี๋ยวคนข้างนอก ลูกนอกในก็ได้ยินหมดหรอก ก็ช่างไปไร ก็ฉันดีใจนี่ เสียงของอีไลแสดงความดีใจออกมาจากห้อง ซึ่งอามเห็นแล้วก็อมยิ้มเล็กน้อย เพื่อนมีความสุข คงจะเข้าใจกันแล้ว ไม่ทะเลาะกัน มีแต่เขาแหละ คิดถึง คิดถึงไอ้หน้าเจิดนั่น ทำยังไงดีนะ ตอนเนี้ย มันคิดถึงจนบอกไม่ถูกแล้ว ห่างกันแค่วันหนึ่ง และเนี่ยมันก็จะมืด โอ้ ให้ตายเถอะ แล้วตอนนี้ หัวใจมันก็นำทางสมอง อามขับรถออกมาจากบ้าน เขารู้ว่าเอเชียอยู่ที่ไหน ได้แต่เฝ้ามองหมอนั่น กำลังเดินออกมาจากบ้านของตนเอง เอเชียกำลังทำอะไร ไปที่ค่ายทหาร จากนั้น เขาก็ไปที่บ้านหลังหนึ่ง นี่มันไม่ใช่บ้าน ของหมอนี่นี่ จากนั้นหมอนี่ก็กลับมาที่บ้านหลังเดิม ที่เขามีอะไรกัน หลังนั้น ในขณะที่เขาเอง เฝ้าตามเอเชีย ตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งดึก เอเชียไปที่ค่ายทหารในตอนค่ำมันน่าแปลกมาก ความจริงในตอนนั้นมันไม่น่าจะมีใครอยู่แล้ว แต่เอเชียก็เข้าไป ไม่รู้ว่าหมอนั่นคิดจะทำอะไรต่อกันแน่ แต่ก็ช่างเถอะ แค่รู้ว่าหมอนี่ไม่ทำอะไรผิดต่อเขาและอีหลายก็พอ อามเองแวะทานอาหาร เขารู้ว่ามันอันตราย แต่เขาก็ยังไม่อยากกลับไปที่บ้านตอนนี้ แวะทานอาหาร ปลอมตัวมาก็น่าจะพรางตัวได้ระดับหนึ่ง ในที่หาที่ทานอาหารอยู่นั้น ชายแปลกหน้าที่แต่งตัวประหลาดก็มานั่งข้างๆเขา แถมยังกอดเขาอีกด้วย ซึ่งในตอนนั้น อามเองก็เตรียมตัว ที่จะผลักร่างชายคนนั้นออกไป แต่พอได้ยินเสียงก็จำได้ เอเชีย ใจร้ายจัง เจอกันก็ทำร้ายกันซะแล้ว นายทำบ้าอะไรเนี่ย แต่งตัวอะไรของนาย อ้าว ที่อาร์มยังแต่งตัวได้เลย เห็นไหมล่ะ เราก็เสมอกัน บ้าจริง นี่นายแอบตามฉันมาเหรอ ใครแอบตามใครกันแน่ นี่นายเอเชีย จะเรียกทำไม กลัวจำชื่อไม่ได้เหรอ เมียจ๋า กำลังหิวพอดีเลย เออ น่ากินทั้งนั้นเลยอะ นี่ นายจะกินก็กินไปคนเดียวเหอะ ฉันจะกลับแล้ว ไม่ได้นะ ปล่อยฉัน นี่นายจะบ้าเหรอ ไม่อยากให้ฉันถูกจับหรือไง ได้ ถ้างั้นก็ไปกัน ไปกินข้าวที่บ้านฉันก็ได้ ฉันไม่ไปกับนาย จะไปดีๆ หรือว่า หรือว่าอะไร ให้ฉันต้องใช้กำลัง นี่ นายกล้าเหรอ ก็ไม่กล้านะสิ ไปเถอะดีเถอะนะ จะไปเอายาให้กับลูกน้องของอาร์มด้วย ไม่อยากได้ยาหรือไง ที่ส่งไปนั่นน่ะ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น มาก็ดีแล้ว จะได้เอาไปด้วย จริงเหรอ นี่นาย ได้ยามาอีกแล้วใช่ไหม ได้ เอเชียอมยิ้มถือโอกาสจับมืออาร์มไปที่รถของเขา และอาร์มเองก็ชักสีหน้า ไม่เอา นายก็ขับรถของนาย ฉันก็ขับรถของฉัน ได้ ถ้างั้นขับตามกันไป เอเชียยักไหล่ก่อนที่จะขับรถและนำหน้าอามา พอมาถึงบ้านเท่านั้น อามเองก็ถูกรวบกอด ปล่อยฉันนายจะทำอะไรเนี่ย ก็คิดถึง ขอรางวัลหน่อยแล้วกันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนี่นายจะบ้าเหรอ คนอะไรแรงเยอะชะมัดอามคิดในใจก็ถูกเอเชียปลุกปล้ำอีกแล้วยอมรับว่าครั้งนี้เป็นการปล้ำแต่ในที่สุดก็เป็นการสมยอม เอเชีย นอนอมยิ้มพวกเขามีอะไรกันที่โซฟา ยอมรับมันเถื่อนดิบ และโหดร้ายชะมัด รู้แหละว่าโดนกัดตั้งหลายที่ อามเองหันไปทุบเขา เจ็บนะเนี่ยแผลเก่ายังไม่หายเลย ก็นายเป็นหมาหรือไงกัดอยู่ได้ ก็เมียน่ารักนี่ อามได้แต่ถอนหายใจมาแอบดูเขาตามเขาทำไปทำมาก็ไม่ยอมนอนเขาอีก โอ้ยไออามนะไออาม เป็นอะไรถอนหายใจอีกแล้ว ผัวเมียกันเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติ ฉันแค่มาเอายาไม่ใช่จะมานอนกับนายซะหน่อย ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ฉันเองอ่ะ ยอมนะ ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อไปอยู่กับอามอะไรของนาย คือฉันไปลาออกจากราชการเพื่อมาเป็นหมอธรรมดา จะได้อยู่กับอามอามจะได้ไม่ต้องระแวงอีไลก็เหมือนกัน ตอนนี้ฉันรับปากกับอีไลว่า จะรักษาโจ้ให้หาย เตยด้วย นี่นายจะบ้าเหรอถ้านายทำอย่างนั้นนายมาพัวพันกับฉันถ้าทางการรู้นายก็จะถูกจับ ฐานสมรู้ร่วมคิด ก็ช่างไปไรล่ะใครจะมารู้ ใช่ไหม ถ้าฉันไม่บอก ถ้าเกิดเขารู้ขึ้นมา ก็บอกแล้วว่าช่าง นายเนี่ยบ้าชัดๆอนาคตตัวเอง อนาคตของฉันคือต้องการมีความสุขกับคนที่รักต่างหาก อามไม่รักฉันสักนิดเหรอ เอามือออกไปก่อน ไม่ นี่ ก็ได้ ถ้างั้นก็ตอบมาสิ ว่ารักหรือเปล่า จะให้ตอบความจริงใช่ไหม ใช่ ฉันจะทำใจให้ได้ไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ฉันได้เลือกแล้ว ต่อให้อามไม่ชอบฉันแต่ฉันก็ไปลาออกแล้วอ่ะ ก็ถือว่าช่างมันเถอะ ถ้ารักกันไม่ได้ก็ขอให้เจอบ้างได้ไหม ขอให้เจอบ้างก็ยังดี นายนี่ ถ้าเจอกันแล้วนายทำกับฉันแบบนี้อ่ะ โดยที่เราไม่ได้เป็นอะไรกัน ฉันก็ไม่ยอมหรอกนะ หมายความว่ายังไง ฉันตกลงก็ได้ฉันจะลองคบกับนายดู แต่นาย จะรับได้เหรอถ้าต่อไปอนาคตของนายจะไม่มี ได้สิ อนาคตของฉันน่ะคือต้องการมีความสุขเท่านั้นแหละ เอเชียดีใจจนบอกไม่ถูกที่อาร์มยอมตกลงเป็นแฟนกับเขา ยอมรับว่าอนาคตแทบมองไม่เห็นเลย แต่เขาจะทำทุกวันให้มีความสุขก็เท่านั้น อาร์มเองตอนนี้ไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่า รู้เพียงแค่ว่า อยากมีใครสักคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่ลูกน้องห่วงใยและแสดงความรักกับเขาด้วยความจริงใจ ถ้ามีก็จะเห็นแต่มีแค่หมอนี่นี่แหละ ที่รู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาแล้ว เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน